และวันนี้ก็มาพบกับ Honda H R V ปี สองพันยี่สิบสอง และก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ H R V E H E V หนึ่งจุดห้า R S ปี สองพันยี่สิบสอง เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ และคันนี้กับ H R V E H E V หนึ่งจุดห้า E L ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ กับราคา แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท เริ่มต้นผ่อนต่อเดือนเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ
รถทุกคันผ่านการตรวจจากบริษัทชั้นนำ ไมล์แท้ทุกคัน ตรวจเจอถ้ากอไมล์คืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วารันตี สองปีเต็ม ออกรถไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีภาษี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญา สาม ปี ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง เซ็นฟรีถึงบ้าน ส่งฟรีด้วยรถสไลด์ทั่วประเทศ
ออกรถศูนย์บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีเซ็นถึงบ้าน ฟรีรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีบัตรเครดิตรับส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาท รู้ผลไวภายใน สามสิบ นาที ลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้เลยค่ะ